ขั่วจิโปมพี่น้อง ขั่วจิโปม ขั่วจิโปมนี่ต้องใส่น้ำนำเด้ ใส่ใส่น้ำนำจักหน่อยนี่ใส่เกียร์ ผงนัวครับใส่เข้าไป นี่ ขั่วจนน้ำมันแห้งหมดละ คนจักหน่อยก่อน อืม เอานี่มาขั่วจิโปมกิน กับไป ตำบักถั่วครับ อ่ะรอสมกัน นี่ถั่วครับ ไอ้ตำบักถั่วโอ้ขั่วจิโปมนี่แหละ ไว้เรียก เอามาตำบักพริก ตำถั่วหาอะไรพี่น้องเอ้ย ถั่วใส่เลย ถั่วสองกับ ตำมาครับพี่น้อง ตำแหลกเข้าก่อน ตัวอ่อนนี่ตำยากจังหน่อย ขั่วจิโปมเฮาซะก่อน ใกล้ได้ที่แล้ว น้ำบกลงเรื่อยๆแล้วไปตำถั่วกันก่อนครับเฮา นี่ ลุย โอ้โอ้โอ้ไหม้แล้วไหม้แล้ว ไหม้แล้วขั่วจิโปมข่อยไหม้แล้ว ว้าย ไอ้ นี่ว่านี่ อ่ะ ได้ทีแล้วพี่น้อง ตักเลย วัด โอ้หลายเติบเลยนี่ เรียบร้อย เสียบบ่เดี๋ยวตำทั่วครับทีนี้ อ่ะตำแหลกแล้วครับ ปรุงกันเลย ใส่ไปก้อนแล้วกรอบ กรอบมันถือกันเนาะ ตำตัว ใส่กรอก ใส่มะนาวเล็กน้อย ผงนัวครับใส่เข้าไป ขาดบ่ได้ น้ำปลาแดก จวดเลยน้ำปลาแดก พอ หอมปลาแดกขนาดเลยวะ อืม ซิมแน่ซิมแน่ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อ่ะ นี่ครับพี่น้อง โอเคเลย จวด เป็นอันที่เรียบร้อย นี่ ขักบ่ มาอยากกลับมากินน้ำกันทีนี้